อยากมีเงินใช้เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทหลังเกษียณต้องทำอย่างไรบ้างวันนี้ลงทุนนิยมมีคำตอบมาให้ค่ะ มีน้องคนนึงถามมานะคะว่าตอนนี้เขาอายุ สามสิบสอง ปีนะคะ ตั้งใจเกษียณตอนอายุ หกสิบ ปีนะคะ แล้วก็คาดว่าอายุขัยจะอยู่ที่ แปดสิบ ปี ถ้าอยากใช้เงินหลังเกษียณเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ เฟิร์นเชื่อว่านี่เป็นแนวทางที่ใครหลายคนน่าจะไปปรับใช้ได้นะคะ เฟิร์นจะบอกวิธีแล้วก็หลักการในการคิดนะคะ ที่เหลือเนี่ยสามารถไปปรับใช้ตามอายุขัยตามเงินที่เราต้องการรวมถึงอายุของเราได้เองเลยนะคะ อย่างแรกค่ะเราต้องรู้ก่อนนะคะว่าเราต้องการเงินเท่าไหร่กันแน่ ซึ่งคำตอบของคำถามนี้นะคะก็คิดกลับไปได้ สมมติถ้าเราต้องการเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แปลว่า หนึ่ง ปีก็คูณ สิบสอง เข้าไป ต้องการเงินใช้ปีละ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะคะ เราคาดว่าเราจะใช้ชีวิตหลังเกษียณประมาณ ยี่สิบ ปี ก็เอา หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทไปคูณ ยี่สิบ ก็ได้เท่ากับ สามล้านหกแสน บาทนั่นเองค่ะ ตัวเลขนี้ตั้งไว้ในใจก่อนเลยนะคะ คำถามก็คือเราจะไปถึง สามล้านหกแสน บาทได้อย่างไร น้องคนนี้ไม่ได้บอกนะคะว่าตอนนี้เขามีสินทรัพย์แล้วหรือเปล่าลงทุนไปมากน้อยแค่ไหนแล้ว เฟิร์นเลยตั้งต้นให้จากศูนย์เลยนะคะ สมมุติถ้าเริ่มต้นจากศูนย์นะคะ ไปดูกันว่าเขาต้องลงทุนอย่างไรเพื่อให้ถึงเป้าหมายค่ะด้วยระยะเวลาลงทุนที่นานถึง ยี่สิบแปด ปีนะคะ นั่นแปลว่าก็น่าจะสามารถลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงพอได้นะคะ และที่สำคัญก็คือการลงทุนได้นานพอก็จะสามารถทนกับความผันผวนของตลาดได้เช่นกันค่ะ สมมุติถ้านำเงินก้อนนี้ไปลงทุนนะคะ เพื่อสร้างผลตอบแทนประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ถ้าเป้าหมาย สามล้านหกแสน บาทในระยะเวลา ยี่สิบแปด ปีค่ะ จะต้องใช้เงินทั้งหมด สามพันเจ็ดร้อย บาทต่อเดือนค่ะ ลงทุนแบบ ดี ซี เอ Dollar Cost Averaging ต่อเนื่องไปเลยนะคะ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ หรือบางคนบอกว่า สี่พัน บาทได้ไหม สามพันห้าร้อย บวกลบได้หรือเปล่า ยืดหยุ่นได้ค่ะ อายุเยอะขึ้นรายได้เพิ่มขึ้น ภาระน้อยลงค่อยเติมเงินก็ได้เช่นกันนะคะ แต่นี้เห็นภาพคร่าวๆก่อนนะคะว่าถ้าเราลงทุนได้ สามพันเจ็ดร้อย บาทต่อเดือน ก็จะทำให้ผลตอบแทน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนั้น ส่งผลให้เรามีเงิน สามล้านหกแสน บาทในวัย หกสิบ ปีค่ะ หลังจากได้เงินตามเป้าหมาย สามล้านหกแสน บาทแล้วนะคะ จริงๆก็มีสัก สองสาม วิธีที่สามารถทำได้ ไม่จำเป็นที่เราจะต้องถอนเงินมาใช้ทั้งหมดทีเดียวค่ะวิธีแรกนะคะสำหรับใครที่ไม่อยากเสี่ยงเลยนะคะ อยากจะเก็บเงินไว้นิ่งๆ ก็ไปฝากบัญชีออมทรัพย์ก็ได้ บัญชี e-saving ก็ได้ เราคุยกันไปแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ก็ถอนเงินมาใช้ได้เช่นกันนะคะ เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ แล้วก็คาดว่าอายุ แปดสิบ ปีนะคะ เราเนี่ยก็จะลาจากโลกนี้ไป ซึ่งนั่นเท่ากับว่าเราจะไม่มีเงินเหลือติดตัวอีกเลย นั่นคือวิธีการแรกนะคะ แต่ว่าค่อนข้างปลอดภัยค่ะ แต่เฟิร์นอยากชวนคิดวิธีการที่สองนะคะ วิธีการที่สองคือเราไม่หยุดแค่ การนำเงินไปฝากไว้เฉยๆ แต่เรานำเงินก้อนนี้ไปทำงานด้วย ให้เงินเกษียณทำงานด้วยนะคะ Stay Invest ต่อเนื่องไปค่ะ เพราะว่าเรามีเวลาอีก ยี่สิบ ปีเนี่ยที่เงินเนี่ยสามารถทำงานแล้วก็ต่อยอดให้กับเรากลับมาได้ แต่อาจจะลดความเสี่ยงลงสักหน่อยนะคะ ไปลงทุนในกองทุนรวมผสม หรือว่ากองทุนที่สร้าง income ให้กับเรานะคะ อย่างเช่น REIT หรือว่าอสังหาริมทรัพย์ที่สามารถสร้างรายได้สม่ำเสมอ หรือพวกโครงสร้างพื้นฐาน Infrastructure Fund ก็ได้นะคะ หลังจากนั้นค่ะสามล้านหกแสนบาทตั้งไว้แล้วไปดึงเฉพาะผลตอบแทนมาใช้ค่ะ ถ้าเราอยากใช้เงินปีละ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท หรือเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็แปลว่าเราจะดึงเงินมา ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สามล้านหกแสน บาทมาใช้ทุกๆปี ทุกๆปีนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าถ้าเราสามารถหาผลตอบแทนได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เราก็ใช้แค่ผลตอบแทนของเงิน สามล้านหกแสน บาทไปเรื่อยๆ จนสิ้นอายุไขค่ะนั่นก็หมายความว่าในวัย แปดสิบ ปี เราก็จะยังมีเงิน สามล้านหกแสน บาทโดยประมาณอยู่ เพราะว่าเราคีปลงทุนต่อเนื่องนะคะ เราแค่ดึงเงินจากส่วนผลตอบแทนมาใช้เท่านั้น นั่นหมายความว่าถ้าเราอายุยืนมากกว่านั้น เราก็ไม่ต้องกังวลใจนะคะ ไม่ใช่อายุ แปดสิบ โอ้ยยังแข็งแรงดีอยู่เลยทำยังไงดี เงินหมดแล้วไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่าเรายังมีเงินต้น สามล้านหกแสน บาทที่ทำงานแล้วก็ดึงดอกผลมาใช้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีต่อเนื่องไปได้ค่ะสองวิธีแรกอาจจะสุดโต่งไปสักหน่อยนะคะ คือวิธีแรกก็คือปลอดภัยเลยนะคะ ไม่ต้องลงทุนเลยนะคะ เซฟสุดๆ ซึ่งก็อาจจะทำให้เราไม่ค่อยมั่นใจนะคะ ว่าเอ๊ะ ถ้าเราอายุยืนกว่านั้น ถ้าเราต้องใช้เงินมากกว่านั้นเนี่ย เราจะไหวหรือเปล่า ส่วนวิธีที่สองเองก็อาจจะรู้สึกว่าสุดโต่งไปเหมือนกัน เพราะว่าถ้าตลาดผันผวนระหว่างทางเนี่ยนะคะ ผลตอบแทนไม่ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ล่ะ กลายเป็นติดลบล่ะ ปีนั้นเราจะกล้าใช้เงินไหม เงินต้นเราจะหายหรือเปล่านะคะ ก็อาจจะทำให้ใครหลายคนไม่กล้าให้เงินทำงานแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ ทีนี้มันมีข้อเสนอวิธีที่สามค่ะ ก็คือผสมกันนะคะ นำวิธีที่หนึ่งกับสองมาบวกกันค่ะวิธีนี้เฟิร์นอยากให้แบ่งเงินเป็นสามก้อนนะคะ แล้วก็แต่ละก้อนเนี่ยก็มีเป้าหมายต่างกัน แล้วก็นำเงินไปวางในที่ที่ต่างกันด้วย สามก้อนจาก สามล้านหกแสน บาท ก็อาจจะเป็นก้อนละ หนึ่งล้านสองแสน บาทนะคะ อย่างก้อนแรก หนึ่งล้านสองแสน บาทนะคะ ก็อยากจะให้ไปวางในเงินฝากออมทรัพย์ หรือว่า e-saving นะคะ ที่มีความเสี่ยงต่ำๆนะคะ แล้วก็มีความแน่นอนสูงๆ ไม่ต้องไปเน้นหาผลตอบแทนเลยค่ะ เงินก้อนนี้ก็จะนำมาใช้สำหรับช่วงปีแรกๆของวัยเกษียณนะคะ ห หมื่นห้าพัน บาทถอนมาทุกเดือนทุกเดือนจำนวน หนึ่งล้านสองแสน บาทเนี่ยนะคะก็จะใช้ได้ประมาณ แปดสิบ เดือนหรือว่าประมาณ หกถึงเจ็ด ปีนะคะช่วงแรกๆก็สบายใจแล้วนะคะถอนเงินมาใช้แบบไม่ต้องกังวลว่าตลาดจะผันผวนหุ้นจะตกสินทรัพย์เราจะติดลบนะคะส่วนเงินอีกสองก้อนหรือประมาณ สองล้านสี่แสน บาทนะคะก็แบ่งไปลงทุนได้ค่ะเพราะว่ามีเวลาอีกกว่า สิบ ปีทีเดียวนะคะเงินก้อนที่สอง หนึ่งล้านสองแสน บาทอาจจะลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำหน่อยนะคะอย่างเช่นตลาดตราสารหนี้ก็ได้นะคะหรือไม่ก็กองทุนรวมผสมก็ได้นะคะหรือแม้แต่ REIT หรือว่า Infrastructure Fund นะคะที่ให้ผลตอบแทนในรูปของ Income แบบสม่ำเสมอหรือถ้าใครมีความรู้เรื่องการลงทุนนะคะอาจจะไปซื้อหุ้นปันผลก็ได้เช่นเดียวกันแล้วก็หวังผลตอบแทนราวๆ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ จากก้อนที่สองนี้ค่ะส่วนก้อนที่สามอีก หนึ่งล้านสองแสน บาทนะคะเรายังไม่ได้ใช้ในเร็ววันนี้แน่นอนนะคะอย่างน้อยๆก็อีกสักสิบกว่าปีค่ะดังนั้นเราก็อาจจะไปลงทุนในกองทุนรวมที่มีความเสี่ยงมากหน่อยนะคะเช่นกองทุนหุ้นโลกนะคะเพื่อให้เงินเนี่ยทำงานแล้วก็สามารถสร้างดอกผลให้กับเราต่อเนื่องไปก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแต่นี่ไม่ใช่สูตรตายตัวนะคะนี้เป็นสูตรที่เฟิร์นเองแนะนำว่าอาจจะสามารถนำไปปรับใช้ได้ท้ายที่สุดขึ้นอยู่กับตัวเราค่ะถ้าเราบอกว่าเราก็ไม่อยากเสี่ยงสูงนะคะเงินสองก้อนหลังอาจจะไปลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงต่ำหรือว่าเสี่ยงปานกลางก็ได้จะได้ไม่รู้สึกว่าโอ้ใจต้องมาเต้นแรงในช่วงแก่ๆหรือว่าช่วงสูงวัยนะคะหรือบางคนบอกว่าไม่ฉันเข้าใจเรื่องการลงทุนดีนะคะก็สามารถปรับสัดส่วนตามความเหมาะสมของตัวเองได้แต่อย่างน้อยๆควรจะมีก้อนหนึ่งเอาไว้ให้เรามั่นใจว่าเราจะสามารถเบิกถอนมาใช้ได้โดยไม่ต้องไปกังวลกับความผันผวนของตลาดนั่นเองค่ะทั้งหมดนี้ก็น่าจะเป็นแนวทางที่ทำให้ใครหลายคนไปปรับใช้ได้สำหรับการวางแผนเกษียณของตัวเองนะคะเริ่มต้นวันนี้ดีที่สุดนะคะเพราะว่าจะทำให้เราไปถึงเป้าหมายได้อย่างที่เราตั้งใจแล้วก็ทำให้เราเกษียณสุขได้เพราะว่าจริงๆแล้วเงินเกษียณเป็นเงินก้อนใหญ่ที่ใครหลายคนอาจจะลืมนึกถึงจริงๆยิ่งรู้เร็วยิ่งเริ่มต้นเร็วลงทุนเร็วยิ่งดีนะคะแล้วก็อย่าลืมอดทนรวยแล้วก็ใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานไปพร้อมๆกันด้วยค่ะ